ค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 23 แล้วนะคะ 23 24 25 26 27เหลือ 3-4 มื้อนะคะ วันที่ 27 นะคะอยู่หอปู่นะคะร่วมบุญนำกันก็ถวายต้นผ้าป่าก็สิสะสมเอาไปสร้างนะคะวัดป่าบ้านมืดนะคะสร้างมหาเจดีย์ค่ะรวบรวมใส่วันที่ 28 วันที่ 28ก็สิมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีปิ้งไก่น้อยพร้อมค่ะกำลังติดต่อเพิ่น ค่ะผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพนำหรือว่าอยากเอามาลงด้วยตัวเองก็ได้เด้อค่ะเด้อเป็นบุญประจำปีค่ะ บุญประจำปีวัดป่าบ้านเมือด ผ้าป่าสามัคคีนะคะค่ะแม่ครูก็สิแห่ต้นผ้าป่ามื้อนั้นเลยค่ะวันที่28ช่วงเช้าก็มีกลองยาวเนาะค่ะ มีกลองยาว ถวายพร้อมกับขอสู่ขอลาภขอสู่ขอหมานใส่ในมื้อนั้นเลยยามมื้อคืนก็มีหมอลำนะคะมีหมอลำลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์สาธิตทองจันทร์พร้อมกับพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยนะคะ รอติดตามนะคะเด้อค่ะมาร่วมบุญนำกันผู้อยู่ไกลอยู่ไกลค่ะก๋วยเตี๋ยวคุณทองวันแม่นบ่ทองวัน มงคลมาไฟเพิ่นสิมาแต่วันที่26เพราะว่าอยู่หอปู่ก็มีคือกันเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ เลี้ยงพระแม่ชีนะคะพร้อมกับโยมเฮาพร้อม ค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นสิมาร่วมบุญนำบอกคุณแม่เนาะนำเด้อแม่ค่ะ ยังก็อาม่า
อาม่า
ค่ะว่าเพิ่นบ่ทันฮู้เนาะอันนี้มีอันนั่นบ่บ่มีแม่นบ่ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC นะคะที่ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะได้อาหารกลางวัน ผู้ละเล็กละน้อยไปนะคะ
ครับผม
สะสมสร้างไปเรื่อยนะคะผู้ละ100 200ไป ค่ะจนฮอดมื้อวันที่28แม่ครูก็สิร่วมไปเทื่อเดียวเลยเด้อค่ะเด้อวันที่28วันที่3เดือนนี้มี30บ่ หรือ31
31
31
ค่ะเพราะว่า31อาจจะมีแต่ไปรำซื่อๆเนาะ
ครับ
รำถวายแต่ว่าบ่ได้ถวายต้นเงินเพราะว่าเราถวายแล้ว
ครับ
ค่ะเราถวายมื้อวันที่28เลยมันเป็นงานใหญ่เทิงแห่กลองยาวพร้อมนะคะแห่กลองยาวถวายปู่เวสสุวรรณท้าวกุเวรนะคะพร้อมกับพระสังฆจายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนั้นนะคะ ความเชื่อมั่นฮักมั่นถือมั่นถือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะความเชื่อส่วนบุคคลแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขตัวเบอร์ บางเทื่อบางที่ หาลางเทื่อมันก็มีหลุดมีเข้าบ้างเนาะค่ะเลขเนาะ
ครับผม
มันสิได้ทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้ผู้ลางคนเพิ่นก็ ว่าโอ้ยผู้ลางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ค่ะว่าปู่คือบ่บอกตรงๆโลดเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ก็เสี่ยงคือกันอยู่หอคือกันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะบ่ว่าแต่ยิ้ม
อืม
เขียดบักแอแตงโมแม่ครูนะคะได้ก็ได้คือกันหมดค่ะแม่ครูก็ขอ เพิ่นคือกันค่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะหาเที่ยเพิ่นก็ช่วยดลบันดาลนะคะให้แม่ครูได้พาเฮ็ดพาสร้างจนฮอดมื้อนี้นะคะจนฮอดทุกมื้อนี้เพราะว่าสร้างสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างสิเป็นวัดศาสนุบลวรารามเนาะค่ะทาง บ้านเทียมเนาะค่ะพร้อมกับวัดป่าบ้านมืดแล้วก็หลายหม้องหลายที่หรือว่า วัดพระแท่นจั่งซี้นะคะแม่ครูก็ได้เจียดไปหม้องละเล็กละน้อยเนาะค่ะเทิงวัดมารวิชัยหนองสองห้องจั่งซี้
ครับผม ครับ
แล้วก็วัดอิหยังก็พระ พญานาค11เศียร
อ๋อครับ
ค่ะวัดทางวัดแก้ว
แก้ว สว่าง
แก้วแก้วสว่างครับ
สว่างค่ะ วัดแก้วสว่างก็บ่ทันได้ไปเยี่ยมไปเยียนเพราะว่า มันก็ต้องให้มีโชคซะก่อนนะคะ
ครับผม
คันมีโชคมีหมานแม่ครูก็จั่งสิได้นำปัจจุปัจจัยไปหลายหม้องหลายที่ค่ะช่วงนี้ก็ได้พักจักหน่อยค่ะก็แต่ว่าวัดป่าบ้านมืดก็คือขาดบ่ได้นะคะ
ครับผม
ขาดบ่ได้เพราะว่าแม่ครูกำลังสร้างมหาเจดีย์ค่ะต้อง15มื้อ15มื้อต้องเอาเงินไปจ่ายสร้างนะคะแล้วก็ถวาย
ครับผม
พระคุณเจ้านำเนาะค่ะครูทำพะเนียงเฮานำค่ะน้ำค่าไฟค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่แม่ครูได้ไปบูรณะสิเป็น
ครับ
โบสถ์นะคะพร้อมกับหอระฆัง ที่สิบูรณะนะคะก็ เทิงพญานาคเทิงห้องน้ำห้องในนะคะอันใดบ่ดับบ่ดีเด้แม่ครูก็ได้เปลี่ยนเฮ็ดใหม่
ครับผม
ค่ะแม้แต่รั้วเนาะค่ะกำแพงวัดนั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันชำรุดทรุดโทรมเนาะ
ครับ
เฮาไปเฮ็ดใหม่ก็ดูดีค่ะ
ดูดีครับผม
ค่ะ FC ไป FC มาผ่านไปผ่านมาอยากมาแวะเบิ่งก็ไปเบิ่งได้นะคะที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับไล่แต่ประตูโค้งหมดแล้วครับมา
แม่นค่ะแม่นหมดค่ะแต่หัว
<laughs> ครับ ครับ
เข้าวัด
ห้องน้ำห้องหยังแม่นเบิดครับกุฏิศาลา
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ FC ก็ได้ร่วมนำแม่ครูนะคะ
ครับ
หลายผู้หลายคนห้อยแขนกันไปนะคะได้บุญนำกันนั่นล่ะค่ะได้บุญได้กุศลตามแรงบุญแรงเฮาเนาะค่ะตามแรงเฮาผู้น้อยผู้หลายบ่ว่ากัน ค่ะอยากร่วมบุญเพราะว่าแม่ครูก็ได้อธิษฐานกับปู่แบบนี้นะคะเพราะว่าแม่ครูว่าคันแม่ครูมีโชคมีหมานแม่ครูก็รับปากปู่จะเฮ็ดจะสร้างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปู่สิหยุดให้นะคะปู่เพิ่นให้โชคให้หมานแม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะสิเป็นวัด หม้องหั้นแด่หม้องนี้แด่นะคะแต่ว่าเสาหลักที่แท้จริงก็คือวัดป่าบ้านมืดนะคะแล้วก็รองมาก็คือวัดศาสนุบลวราราม
ครับผม
สร้างอัน หอฉันเนาะค่ะก็สิฉลองวันที่9เมษายนนะคะ
วันที่เก้าเป็นบุญใหญ่บ่แม่ครู
ค่ะเป็นบุญใหญ่แห่กลองยาวพร้อมเพราะว่าผู้ใดสิมาร่วมก็ร่วมนำได้เพราะว่าเป็นการฉลองแล้วก็
ครับผม ครับผม
เป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะค่ะเป็นผ้าป่าสามัคคีแม่ครูก็จัดหมดค่ะสิเป็นลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์แล้วก็พินิจสาธิตทองจันทร์เนาะค่ะแล้วก็มีกลองยาวแห่อ้อม
โอ้ ครับผม ครับผม
หายากเด้อค่ะส่วนสิได้เฮาใส่สลวงเนาะหอสันเนาะ
ครับผม
ค่ะหอสันก็บักใหญ่นะคะแล้วถนนหนทางนี่เพิ่นกำลังเทนะคะมื้อนี้เพิ่นก็สิเทล่ะ
ครับ ครับ จากบ่มีหยังเนาะครับแล้วก็พื้นนี่ก็เทเป็นคอนกรีตเบิดแล้วครับ
ค่ะ จ้าแม่นแต่กี้ก็คอนกรีตบ่ทันมีเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นก็เทมาบัดนี้เป็นตาอยู่ตาย่างนะคะอ้อม
ตอนนี้ตะปูเราเข้าไปใหม่ยังเป็นขี้ตมอยู่ <laughs> ครับครับผม
แต่กี้เป็นขี้ตมตกตมอยู่ ค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็ว่ารถมันเข้ามายากนะคะก็ได้ไปเฮ็ดใหม่แล้วก็
ครับ
เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปนะคะสิเป็นน้ำตกปู่ตาจั่งซี้ล่ะค่ะพร้อมกับศาลาพักเนี่ยมื้อนี้นะคะก็มีทีมงานเราก็มีแม่รัญญานะคะแล้วก็แม่นิภาพรพร้อมกับไอ้เปิ้ลนะคะ
ครับผม
เพิ่นกับนกตาตาค่ะ 3-4 คนเพิ่นก็ไปภาวนานะคะไปจำศีลภาวนาเพราะว่าด้วยแรงอธิษฐานเพิ่นนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะเพิ่นก็ไปภาวนาค่ะเพิ่นก็ อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะด้วยความเชื่อและศรัทธาของเพิ่นค่ะเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะกับหอปู่ตาค่ะ
ครับผม
กับน้ำตกนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดเพิ่มเติมมาหลายอย่างหลายแนว ค่ะ
ห้องน้ำบ่ว่าจะเป็นห้องน้ำอยู่นั่นครับเนาะ
แม่นเทิงห้องน้ำเราก็ได้เฮ็ดจักห้องนะสองห้องบ่
สองห้องเลยครับ
เฮ็ดสองห้องเฮ็ดสำรองเพราะว่าของเก่าเพิ่นก็มีทางนั้น
ครับผม
ค่ะเราก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญเนาะค่ะทุกๆบุญเนาะค่ะ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างมาค่ะขาดตกบกพร่องอิหยังแหน่แม่ครูก็ดูแลเนาะค่ะเทิงน้ำเทิงในนี่ล่ะ FC เพิ่นถวายน้ำมาหรือว่าเป็นปัจจุปัจจัย แม่ครูก็สั่งไปไว้เทื่อละ100หรือว่าจะเป็นข้าวเป็นน้ำนะคะคุณนวรัตน์บุริมเจริญนะคะเพิ่นก็ถวายข้าวไปทางวัดนำเนาะค่ะเป็นซองค่ะแม่ครูก็เอาไปให้มื้อนี้ก็สิได้เอาไปอีกนะคะเป็นรอบๆไป บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่นะคะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่องกับปัจจุปัจจัยลูกหลานไปเด้อ
เออมาอีหยังนั่นน้อย นึกมองปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุกุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าคงสักการะกราบไหว้ชื่อใครชื่อว่า เออมือจะเขียนพ่อฉันลืม
ครับปู่
เอออีนั่งเหี่ยงมือนั่งมันก็ขันไม่พอพอกระดึงคือมันเขียนฉันคือเจ้าหรือไม่เริ่ม
<chuckles> ครับ ครับปู่
จะเงินว่าอึ้งออกไหมเริ่ม
<laughs>
พอมาคือขนาดอีนั่งขายเหี่ยงเราก็คืออยากกว่านี้เรื่อง ขายเงินแค่พ่อจะเว่าและฉกว่าฉันงามก็ดอกว่าฉัน มึงมองงามได้ให้เหียนจะใช้ขายเดียวก็ว่าฉันเรื่อง
ครับ
ขันเหียนจะใช้ขายเดียวกับหัวจะหนาวนะคุณดื้อ มาคักมาเงยดูดอกหัวขอรอนะ <laughs> เนาะ
ครับปู่
วันนี้ เป็นวันที่ชาวสามใช่หรือไม่
แม่นครับปู่
ครับ
เป็นชาวสาม
ครับ
เป็นเรื่องพี่น้อง เหมือนหัวสองสามน่ะ
ครับ เลขพี่น้องติปู่
มือสองสามกับพี่กับน้องนะ วันนี้เป็นวันที่23พรุ่งนี้เป็นวันพระวันศีลวันถึงระวันพระระบึงสักการะกราบไหว้คือใครคือว่าทุกพระองค์เด้อลูกเด้อ เพิ่นก็คือได้เบิ่งเฮาเบิ่งเรื่องลูกร้านนี่ละ หูจักกราบหูจักไหว้มือได้อยากได้โชคได้ราบได้โชคได้มันแต่การกระทำบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้เรื่อง
ครับปู่
มาเปิดจักท่านเด้อมือจะกลมว่าแข็ง อีหยังบ่หูจักเอาคืน น้ำไม่ก็บ่คืนแม่งองยังร้อยร่วนหาปีแล้วก็บ่ทันเปลี่ยน หากว่าผลไม้แรกไม่ก็บ่เคยขึ้นผู้นั้นคนบ่เคยเคยใจเรื่อง ขันห้า มีอะไรบ้างนะบ่หูจักขันห้ารู้เนาะ อ้าวอันนี้ ผ่านมาทางช่องแตงโมนางอารีอมรรัตน์อุดรธุรกิจ อังคณาเอารวมบุญมาให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้เอฟที่ผ่านมาทางช่องเดิม จะเริ่มเบาอื้อพอผู้ระเล็กระหน่องตามมือตามเกิดมาเรื่องเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโคกมือราบมือโคกมือหมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องเขียดบอกนางรจนา นางนกตาต้านางปัทมาว่าได้ตีพอครั่ว ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะนางตาต้าอย่าหน้านุ่มหน้างองอย่าผู้ให้ร้ายไปบวชเขาได้แห้งเดือแห้งดำพวกเก่าเรื่อง บ่ขอบ่ใช้หรอกนานะเนี่ยคนขี่ได้ นางรัญญาพลนิกรกราบข้ารวะอือพอสะทุกทางบุญไปเรื่อยๆเอาสวดมนต์ให้มันได้เด้อ นอขอมุกดาเขื่อนคำพร้อมกับนอขอพันนิกาปู่ท่าคำเอามือโขกมือดับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวย อีนางรัญญา นางธรรมะคือมือว่านเรียก10 700ไปบอก มือนี่เรียก90 100ไปเด้อมือ
มันเลขเก่ามันเลขเก่าสิบร้อยไปติปู่
เก้าสิบ <laughs> 90มาเริ่ม
ครับปู่
เอาลูกจ้ะปู่
อันนี้อื้อย่างหนักหน่อยขอกราบคารวะแค่คมข่างบุญไปเรื่อยๆอ้าวเฮ็ดไปแล้วลูกเด้อให้มันดูดีมือแห้งเข้มแข็งอยู่ทุกวันบึกแล้วก็บึ้งบึกบึ้งบึกบึ้งเรื่อยๆคนเฮาอย่าปล่อยให้มันเครียดขึ้นเรื่อยหน้าผู้หายหน้าบูดหน้าบึ้งบ่มีไผกับเขามาหาได้เป็นเสือเป็นเช้าก็ได้ขึ้นหน้าบูดหน้าบึ้งเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่
ขั้นยืมเรามือขอมือใช้เมื่อคือกันขั้นเห็นเมื่อผู้หายเมื่อหนาเรื่อยๆเห็นหนาเข่งเห็นผู้หายผมบ่หวีโอ้ยหนากับบ่รัง เขาไปคือเขากับบ่แค่มือจะปนกับปนปนบ่มือผักนะลืม
ครับปู่
หานังเสียผักหอมแต่คือบ่ใช่ ที่แตกรถหันเคาะเรียกกูบ่ถือกูน่ะลืม
<laughs>
ปลาคู่นี่กับเขาแจกนะกูจังเลยมาเฮ็ด ข้างบ่ได้ปลาคู่คือบอกจังมึงจังบ่คือแตกกูน่ะ จังไหนมึงคือบ่บาดนี่เรียกกูจังมึงคือบ่ ปลาคู่ฟื้นเรื่องแล้วแต่ว่าผักหอมมันบ่ฟื้นจื้อบ้านก็คือเรื่อง
ครับ
ผัวกินข้าวก็บ่ได้กินแซ่บหรอกเรื่อง ใช่อารมณ์คักเชื่อ เรียกว่าถือคือกระเชียดป่านนั้นลูก ขั้นได้ถือติผัวก็คือกินต้มไก่ ก็คือใช้ผงชูรสให้เขาก็ใช้หัวคางก็คือเป็นคนมือคาบ่ ขั้นเรียกว่าถือเรื่อง
ครับปู่
ตำป้นกับตำว่าเลย กลางเอาใช้น้ำให้ผัวกิน
หน่อยหน่อย
เป็นกันง่ายอื่นหาได้เถื่อลูกหลานพ่อ นากระบู บูว่ามันปนบูหามือคึกมือ ก็คืออารมณ์เสียนะกระโดดกระเดือเว้ย น้ำผ้ามวนกับผ้ามวนอยู่นี่แหละเรื่อง
ครับปู่
น้ำหายโคกกะหายน้ำบ่หายกับบ่หายพวกนั้นคนจมเป๋จมเป๋จมเตะเตะจมตาดราดจมอาดปาดจมอืดปืด จมจมหมดเนี่ยจมเรื่องบ่เห็นที่เขาเข้าไปว่าหันเรื่องรู้น่ะ ว่าจะกับว่าเหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนร่องมึงลูกกับปูตากูเมดว่าสั่น เรื่องแล้วก็ด่าว่าสั่น
<laughs>
โอ้คือมันฟังบ่เป็นบ่เรื่อง
ครับ
มันบ่เคยเห็นกิตติศักดิ์ปูตาหรือ
ต้องให้เฮ็ดให้เพิ่นเห็นกิตติศักดิ์นะปู่เด้อ
โอ้ยเห็นมาเห็นหลายงวดแล้วหลังงวดนี่ก็พักผ่อนบ้าง
ผู้ใหญ่พักผ่อนดูเด้อปู่
ว้ายแต่มือเขาก็สิหาเงินใช้แต่เจ้าของก็ยังอยากได้อย่างนี้ พอจะไปเข้าข้างเจ้ามือเด้อว่าซั่นว่า งวดก็บ่ได้ว่าเข้าข้างเด้อ
เออ
แต่ว่าก็ให้เขาบ้างให้เฮาบ้างว่ามันบ้างหลายก็ลืมไม่คู่ว่า บ้างไปกระตาคุณน่ะเดี๋ยวเงินอยู่พอก่อนนี่ละคือเอาไปขายมือนี่ละโอ้ยลืม
ครับ
คือเอาของพ่อไปขายมันลืม ไปขายเราไปมาคู่ไปลูก เดี๋ยวก็จะขึ้นมาหาได้ก็เก่า
ปู่เพิ่นพาไปเพิ่นว่าบ่อยากไปท่านปู่กันไปซื้อเพิ่นอยากพาไปอยู่ซั่น
เขาอายคน จะคืออายคือหยังมันช่องขายขยางเนาะแต่บอกใช่อื่นยังไม่เคยอายเลยมันเขาได้ช่องป่านว่าหรือ มันถือเรื่องมือนี้มันไปคือน้ำมือเข้าน้ำมือแรกมันเหมือนมาขายเลย
อยากไปซื้อเติมแม่ปู่
มันไม่เคยอายไผเลยบอกใช่อื่นเรื่องช่อง
แม่นจ้ะปู่
เรื่องช่องมือขายมือขายมือจำแล้วก็มือคือฉันตัวบอกใช่อื่นว่าคือเป็นการเรื่องนั้นเขามือช่องขยาง มือช่องขายก็ไปหาอายคนเรื่อง
ครับปู่
อายเจ้าคุณน่ะคนบ่มือช่องคนมันเป็นใจอยากอาย ซึ่งว่าฉันขั้นมาคู่ถือเรียกแต่ว่าจักช่องจักหลองเต็มตีนเต็มมือว่าค่ะขั้นมาคู่บ่ใช้ก็คือมันกูน่ะกูว่าแล้วเหมือนเกลียว เหมือนเกลียวถูกูจ่าฟันเลย เหมือนแต่ว่าใช้บ่ได้ลืมว่ะ
ครับ
คือจะไปคือของปลอมมาใช้ มาจำลองมาเหมือนเรื่อง
ครับ
ข้าจะเขาข้องกินข้องมือโอ้ยอันนี้คือว่ามือโอ้ยอันนี้ก็น้อยลงโอ้ยหัวเพลหัวพ่อยมันคือเขาคือหลุมเนาะผัดชีวาเลย สังเกตคืออย่างจะยืม คนหาแนวคืออย่างยืม
ครับปู่
ผู้คิดดีก็คือดีเรายืม ผู้คิดบ่ดีเขาก็จื้อไปเหมือนเรายืมมันคือว่ากับปากเปลือกปากเมื่อเขาก็บ่เห็นความสำคัญหรอกเนาะ มันเป็นแค่อย่างนั้นเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับเธอว่าฉันยื เราจงพอใจในสิ่งที่ตัวเรามืออยู่เฮาจงพอใจในสิ่งที่ตัวเรามือเข้าใจว่าเรื่อง
ครับปู่
เฮามือคือเราเรื่องคือเรื่อง
ครับ
มันแล้วมือให้เส้นกับเส้นเราเรื่อง เส้นแล้วเขาบ่รำไรเขาก็เส้นไป บ่มือก็จะเป่ากายมือก็จังกายคนน่ะ
กำไรอยู่แล้วปู่เขาก็บ่กินหมูบ่จ่ายค่าเลข
บ่กินก็อยู่คือมันบ่เปลืองเขาคือบ่ได้เปลือง ก็จ่ายงอนเด็กกันมันก็จ่ายก็บ่ได้ก็ได้มันทำใจบ่ได้หลาย บอกว่าไปบวชพ่อก็ยังเฮ็ดศาลาไว้อยู่ยื้อศาลาทำใจ โอ้ยบ่มือเขากินบ่กินในวัดก็ได้เพิ่นให้กินมื้อราคาประหยัดอยู่
ครับปู่
น้ำไม่คู่กับแก้ไป ข้าผู้ใดผิดหวังข้าผู้ใดอกหักจากการคือเรื่องคือเบอร์เด้อเด้อ ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาพุทโธ พุทโธถ้าพุทไม่โทรกูจะโทรวันพฤหัสว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
วันพฤหัสกูจัดไปปู่จาว่าใช่กูเลยลง เมื่อได้รู้วัดกูก็ขับขวงมันเหมือนของกันโทรหาผัวให้โอนเข้าบัญชีเรื่องเอ้ย มึงจะเงี้ยงยากมึงจะเงี้ยหนุ่มๆเนาะลูกหลานก็ได้ โอ้ยจะคือจังไรเรื่องการใช้ชีวิตของมนุษย์เนาะ
ครับปู่
มนุษย์มาหน้า มือมาปูแล้วก็มือมาป่าพ่อโอ้ยก็มันยากหลายคือหลายอย่างขั้นเว้าเรื่องเรื่องขั้นบอกว่าคือกันยากพออีกขั้นเว้าเรื่องเรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
เว้าเรื่องอื่นซะ
บ่เว้าเดะบ่เว้าบ่ได้เดะปู่อั่น
เว้าแล้วขั้นบ่ถือกระจุ่มหมายเรื่อง
ทั้ง บ่จมดอกปู่ทั้งหน้ามีแต่งานกับงานนะปู่
ขั้นเว้าแล้ว บ่อยากเว้าหรอก
เทิงเทิงปู่เทิง
งานก็คือส่วนงานนั่นละ มือเงินก็จ้างไปบ่มือก็เข้าจ้างแค่นั้นละ
ปู่ก็ได้ว่าบ่ใจคือเก่าดอกบ่จ้าง
บ่ใจบ่ใจก็เรียกเด้อ ให้งานก้มให้พ่อเว้ย
โอ๊ยบ่ได้จมดอกปู่
ให้งานโอ้ยปูจางปูจางฟันชงฟันชงแต่มันฟันชงคักไหลออกมาว่าขัง ฟันชง16 16 616ปาดออกมา626กับว่ามึงตาจะเรียก6 2ตัวนะคือปืนแค่ก็บอกว่าคือเรื่องไปคล้องมึงรู้ตัวจะคล้องว่าฉลาดเฉลียวเอาก็เรียกแกเด้อเนาะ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  ก็บอกว่ายังอีเหล่อีเหล่ก็ยังว่า
หกหนึ่งหกหนึ่ง
มัน 616บ่ได้เรื่อง
เอ๊ะ
แม่นอยู่ปู่
เลข 6จักโตบัด
เลข6 2ตัวครับ
ก็ไปของยังใหม่มันออก
26ครับ
มันถือบ่จ้ะ
ถือครับ
โอ้ จะของเปลว่าออก
มางวดนี้แหละสตาร์ทบ่ติดกันแล้วปู่บอกทาง
แต่ใจบ่จิตว่ามันร่างมันดันทุร่าง มันงอน บางหัน
มันงอน
ปึกขายว่าทำก็ไม่เคยเอากูตายให้เบิ่งก็ได้ว่าทำมันว่า มือนี่ถ้าจ่ายจังไดก็บ่ถือก็ยืมคำว่าเอาน้ำมันมาเติม
ครับปู่บอกสร้างเขามาแล้วปู่
ก็เป็นหายโอ้เรียกว่าถือน้ำมันก็บ่เติมให้เขา
ยิ้มซื้อว่าอยู่ปู่มันหน่อย
โอ้ คือก็คือประหยัดครับประหยัดเงินว่ายืม
มันบ่มีขวดแม่ปู่
คืออีหยังกับพ่อปานนั่นล่ะอีแหล่พ่อก็เรื่องน้อยใจ ถามว่างวดนี้จะใช่หรือไม่ใช่ เรียกจะมั่งว่าข้างว่า เพราะว่าผู้แต่ว่าท่านบอกเลยก็ยืม
ครับปู่
ท่านบอกไปลูกหลานก็ถือก้มมาเหมือนหลายแล้วแต่ว่าผู้ละคนกับหัวดีบอกว่าบอกกระตามกูเอาคือเก้าคือเก้ากับคือเกต กับเกตเก้าว่าขั้น เด็กผู้ตาขนาดแท้รู้แล้วของแท้ของไม่ใช่ของเทียมเรียนแบบของปู่ตาต้องมี10 เกตและ19แล้วก็9 เกตพุ่นดื้อยืมเขาออกกัน มันว่าท่านบอกกระตามกูคืออันงารู้โดยเฉพาะแม่คู่ตัวกันไงเต็มกระเป๋าอันงาเราลืม
ครับปู่
หัวรัฐบาลไทยกูฟันเลย10 เกตและ19อันนี้เรียกแม่คู่ได้เนี่ย
ครับปู่
เพราะว่าท่านว่าก็คือ แม่คู่คือเอาเรื่องคือเอา19กับ17นะเรื่อง
ครับปู่ ถือบ่ล่ะปู่
เอาปานตาถึงมาเรื่องเอาปานเจ้าของถือเราเรื่องนึง
ครับ
ช่างเขาอีกเรื่องเมื่อนี้ช่างเขามาอีกแล้วช่าง17กับ19ยังละ90 บาท
ถือบ่ล่ะแม่ปู่แม่ครูสั่ง
ว่า เขาก็ถือว่ามันใจเขาถือเขาจังคือเรื่อง
ครับ
ช่าง17กับช่าง19อย่างละ90 90บ่รู้ช่างเขามาหาเรื่อง เมื่อคู่ช่าง คือว่าถือก็ถือได้ถือว่างวด ว่าช่างว่าถือกู้จ่ายจ้างเขาก็เลยเว้าหรอกว่าช่างถ้าเว้าให้เรื่องเมื่อย มันมืออารมณ์มาแข่งเป็นคู่หวานคืออะไรอืม
ครับปู่
สงสัยจะได้จัดให้เนาะ
ครับ
เอาคือได้จัดให้ลูกหลานกูดอกก็งั้นว่าคือเอาดอกวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งน่ะพักกันเตรียมตัวเด้อผู้ใดเป็นมือผู้ตาน่ะ
ครับปู่
ให้ยืมคนละ200ดอกร้อยละ70น่ะ
ครับไปทำเรื่องไว้แล้วปู่
เขียนไว้ว่าน่ะกูได้ลืมนั่งนักน้อยเขียนรายชื่อไว้เด้อมาถือลืมพอถือลุกขึ้นได้
ครับ ครับปู่
ลุกขึ้นบ่ได้เด้อของพ่อน่ะ ลืมบ่ได้เมื่อจะบาทหนึ่งบาทเดียวบ่เสียอีกตัวกันต้องเอาน้ำบ่เสียอีกก็ต้องน้ำก่อน มันคือโกงพ่อ โอ้บ่มือกับพ่อลอยแล้วเสียคือบ่มือมือมองเดียวกันยังว่าอยู่ดิมาเอิ่ม
ครับปู่
เรื่องน่ะแค่ฝืนใจ แค่บ่อยากเอาบ่รู้ งานกองกอย
จ้าปู่
เรื่องว่าคือบ่เอาหรือ
ยิ้มอย่าได้เสียดอก
จะเสียดอกแพงมันคือแพงแต่มันถือก็ว่าหุ่นจักเอาอยู่เพราะจะฝืนนะยืม
ครับปู่
ใจบ่อยากได้จักมือเจ้าพ่อคุณน่ะ
ครับ
อยากเอาดอกร้อยแล้ว17 19นึงหรือว่าฉันยืม
บ่อยากเอาเงินปู่นะปู่
บัดฮอดวันที่หนึ่งว่าได้น้อยติปู่
หาให้เกิดขึ้นนะบ่เอา เรื่องนะว่าจะหลายหลายมันบ่หลายเด้อเขาเนี่ยยืม
ครับ
พ่อก็คือเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นละคือปล่อยดอกนั่นน่ะ
ครับปู่
ปล่อยดอกคำว่ามือดอก มือจะต้นมา มือจะต้นมามันกะบ่โป่งดอกโป่งใบออกยื้อก็ทั้งดอกทั้งต้นทั้งตัวมาแทนพ่อน่ะ มันจะได้ขึ้นเขาใจงั้ง
ครับปู่
พ่อเอามาพ่อก็บ่ได้เอาไปใช้ดอกยืมบ่ต้องยึดขาตาร้อนพอเด้อเด้อรอยแล้วเกิดขึ้นไปได้
ครับปู่
พ่อเอาไปขางมาหาเกิดยื้อ คือเอาไปใช้แต่เงินบ่เอาไปใช้นะยืม
ครับปู่
ทางเพื่อหยัง เพื่อจะให้ลูกเต้าเพื่อจะให้ลูกหลานได้ขางน้ำคือพ่อเอาน้ำเกิดคืบนั่นน่ะ
ครับปู่
ยืมกับเกิดคืบก็ได้เพชรบุญน้ำบ่แม่นบ่
ครับปู่
เสียบักแอ๋มูน่ะ
ครับ
นั่นก็บักเสียเอกมูน่ะ พ่อก็ช่วยวิธีรัดได้จังคือละยืม
ครับ
สิให้ช่วยกลุ่มมันกับบ่คือละ แม่นบ่พ่อให้ไปหมุนแล้วก็เอาขึ้นมาสั่นตัว
ปู่ให้มาหมุนมันบ่ปู่
เอาไปหมุน
170นี่ให้มาหมุน
เอาไปหมุน ได้แล้วก็จะเอามารวมเพชรบุญสั่นตัว
ครับปู่
วัดที่หนึ่งก็จะมาแช่นคอสั่นตัวดอกมันนั่น ทั้งดอกทั้งต้นละวะ คันเอาแต่ดอกบ่ได้ก็ยืม
ครับ
เงินมันก็สิบึนอีกล่ะ
ครับปู่
ก็ต้องเอาต้นมานำ
ปู่ 200มีความหมายบ่200นี่มีความหมายบ่ครับ
พ่อก็สิได้เป็นได้คือ เอาก็มีความหมายก็จะให้ยืมบ่มีความหมายคือให้ยืมไปหยังยืม ก็ยังว่าไปต่อทึ่งร้อยละเกิดคือแต่ว่าปล่อยแค่คนละ200
ครับ
ปล่อยเกินนี่บ่ได้ลูกหลานมันเอาง่า
ครับ
เก็บง่าหลายก็หนึ่งมันบ่มือให้ดอกเอิ่ม
ครับปู่
กันพ่อมือกับพ่อได้รู้ดอกลูกหลานกับพ่อได้คือเจอขางเนาะ คือว่านักหนาช้ากันดอกยืมแค่ดอกเท่านึงอ่ะ ยืม200ช่วยคือขึ้นเดือนมันบอก
ครับปู่
ขึ้นเดือนก็เก็บทั้งต้นทั้งดอกมา ก็แค่นั้นละบ่มีหยังมากมาย ก็ไปหาคิดง่าย ยืมไปแล้วก็โอ้แล้วว่าคิดน้ำดอกได้ลงขึ้นหลายๆก็นั่นกว่ามือนี่ก็ทั้งได้หลายมือ ขั้นค่ายถูกต้องวะ ขั้นค่ายง่วงแล้วก็บ่จะเข้ากันได้เนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
มันเปิดจังได มันบ่ค่ายบ่ถึงมาเรื่อง
ครับ
แต่ว่าสำหรับมือว่านขนาดนี้ยังก็กอยบ่มายังขึ้นต่อให้เบิ่งเด้อ
จ้าปู่
นั่งไปคอมืออีนั่งก็กอยว่ามันมักหมอคือคันดอก ไปมันบ่เหมือนหมอเขานัดว่าคั่น ไปวันนี้หมอไงน่ะ เขาให้ขึ้นต่อไหมคุ้มๆยังไงโคมยังไง เขาให้รู้
อืม
คนเจ็ดเก้าพอถึงหมู่บ้านเนาะ
จ้าปู่
กับคลิปเก่าออกหมดเลยก็โอ้ยมาคักมาเนี่ย แต่ว่ามือนี่บ่ได้ไปหาคุณหมอเลยมือ
ไม่แม่
นั่นพอกอยมาก
ครับปู่
จ้าปู่
ๆมันบ่ไปหาหมอ คือไปใช้ดีหรือ
แล้วแต่ปู่ครับ
เอาจังคือมือนี่พ่อคือไปหอปู่ตา
ไปฮอดปู่ตา
ให้หอปุตตะ
จะไปหอปู่ตาคือ จะไปดูว่ามันฮกมันเหี้ยไหม มันมีงูมีเงี้ยวไหม ไปตรวจงานไปตรวจงาน ไปเบิ่งงานน้ำเรื่อง
ครับปู่
เฮ็ดถนนหนทางไม่คือพระเถรเนี่ยคือเฮ็ดด่วน เครื่องไม่ออกไม่ขาวเอาร่วมบุญกันได้บุญหลายรู้บ่ ขันพ่อมือปูตากับพ่อมือกำลังใจขันปูตาไปกำลังใจเกิดขึ้นเรื่อง
ครับปู่
ก็จะงืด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 เรื่อง
ครับ
ขันพอไปก็ โอ้ยคืนบานคำร่างใจเนาะ
ครับปู่
เอาผู้ใดจะมือหยังอีกมือหยังบ่หนิมา
คารวะปู่ครับ
อันนี้ ของนางสาวชายุชาชายุชาบุญเขคารวะองค์ปู่300 บาทปู่จ๋าสั่งลอตเตอรี่ลูกเนี่ยจ้าว่าขันโอ้ยนางชายุชาเคยข้างบอก คือว่าเอามาชงพอหมด วันนี้จะมาชงนะ นางชายุชา เอาก็คือไม่คู่เป็นมือลอตเตอรี่จักบาท พ่อเสียให้รู้นะ19 บาทบอก เอาพอเอาก็คือเอา ไม่คู่เป็นเงิน19มันบอกอีนางชาลิขา เอา พ่อจะจ่ายให้แม่ครูเลยเนาะให้พวกเรื่องหนึ่งถึงให้แม่ครูอ่ะ เอามาเอามาเอา19นั่นแหละเด้อ19 19จำไว้19เด้อเอาอีนางชาลิขามือโคกมือราบมือโคกมือหมายใจให้เด้อรู้กันเด้อ
ไว้สาม
อันนี้หอยสังดังแบบขอกราบคารวะปู่ตาและค่ะคุ้มข้างบุญไปเรื่อยๆถามว่าจะมือโคกมือราบมือโคกมือหมายไหม พอเข็นเว้นหายกับบ่มือดอกหาโชคหาราบกับพ่อได้รู้ช่วงเด้อ
ครับสาธุครับ
พ่อได้รู้ดอกพ่อได้กินได้สร้างได้เฮ็ดได้ข้างน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเฮือเกิดมาคือการดังเนาะลูกเนาะ ดีแล้วจะเป่าหอยดังนะเรื่อง
ครับปู่
ครับ
เป่าเนื้ออื่นบ่ได้เป่าได้แต่หอย เนาะ คนดังแบบมันจะเป่าหอยดังก็เรื่อง
ครับ
แต่ว่าเรื่องปากบางๆน่ะเป่าหอยบ่ดัง
ครับปู่
เรื่องมันออกทางไหนเรื่อง มันออกทางหมองไหนเรื่องมันคือ มันจะทำได้
ครับปู่
โอ้ยเรื่องเฮ็ดบ่เปิดคือเขาดอกพรสวรรค์บ่มือเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
แต่ก็ยังมือพรแสวงก็ยังดีเนาะ อ้าวหอยครั้ง ถามว่าผู้ขายคือได้โชคได้รับได้โชคได้หมันขอเครื่องดวงได้พอมึงหอยครั้งว่าจะเครื่องดวงน้ำอีพอ เอาจากเครื่องดวงกะ พากันเฮ็ดพากันข่างตัวจะได้บุญน่ะหูจักบ่หอยสัง
ครับผม ครับ
อธิษฐานคือขันตัว ทุกถูกทุกเที่ยงคืนแต่งขันชิบเก้าคืน
ครับผม
แต่งขันชิบเก้าบอกเก้าเพิ่นขันตัว ว่าจะเครียดอยากทางอยากกินอยากท่านอยากร่วมบุญไปนั่งมาคู่ แต่ว่าคู่ค่ายก็ใช้ได้ละใช้ชิปเก็ตนั่นน่ะ
ครับผมครับ
มันจังจะขึ้นจะด้วยว่าแม่ว่ามึงจะมาขอค่ายว่าใครเนาะ
สาธุครับ ครับผม
คือ